สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนค่ะวันนี้พบกันเช่นเคยกับน้องระพี อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่ประจำเช้าวันอังคารที่เจ็ดอ่าขออภัยค่ะที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเช่นเคยน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ เช้านี้หนึ่งชุดยี่สิบสี่รายการเปิดรายการละสามร้อยบาททุกองค์ค่ะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาค่ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ โทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆค่ะก่อนรับชมคลิป ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพีหนึ่งวันมาสองรอบนะคะพี่ๆค่ะรอบเช้ารอบเย็นนะคะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องระพีกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ไม่รอช้านะพี่นะเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่ขาขออนุญาตนะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อหาเก่าสวยเปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สองสมอ่าขออภัยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าสภาพใช้นะคะพี่ขา สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สามจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาจอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการที่สี่นะคะ ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตสองสี่หกเก้านะคะพี่ขา ลาภยศสรรเสริญนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาสองสี่หกเก้าค่ะ เป็นกระไหล่ทองนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทรายการที่ห้าค่ะ รายการที่หกเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ เก่าสภาพใช้ค่ะ เก่าๆนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เก่าสภาพใช้เลยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาเตารีดหลวงปู่ทวดรายการที่หกนะคะ เจ็ดจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขา ตอกโค้ดนะพี่นะ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ด้านหลังจะเป็นพรหมสีหน้านะคะพี่ขาพระพรหมสีหน้านะคะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขาเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานมีตอกโค้ดนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขารายการที่แปดนะคะพี่นะ รายการที่เก้าพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ พิมพ์ขี่หนุมานนะคะพี่ขา อุดผงด้านบนค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทรายการที่เก้านะคะสิบจะเป็นพระขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ พระขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกนะคะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขา รูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์ขอเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะพี่ขารายการที่สิบพระขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ ด้านหลังมียันนะคะ รายการที่สิบสองเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองค่ะ มีตอกโค้ดนะคะพี่ขา ตอกโค้ดตรงขวามือนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ สิบสามเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เปิดให้พี่ๆที่ สามร้อยบาทนะคะพี่ขารายการที่สิบสามนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สิบสี่เป็นพระกิ่งเก่าค่ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ขา ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ตอกโค้ดตอกหมายเลขค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสี่ค่ะสิบห้าเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะค่ะ ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะ ด้านหลังมียันภาษาไทยเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาสวยนะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะ สิบหกเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ อุดมสมพรนะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่สิบหกนะคะสิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ หลวงพ่อ มะขามเฒ่านะคะพี่ขา เหรียญเก่าเลยจ้ะพี่จ๋าเก่าสภาพใช้เลยค่ะ ด้านหลังมียันนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่พี่ขาเก่าสวยนะพี่นะสามร้อยบาทจ้ะ สิบแปดเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่พี่ขาเก่าสวยนะคะรายการที่สิบแปดค่ะสิบเก้าเป็นจอบหลวงพ่อไปค่ะ พ่อไปวัดกำแพงนะคะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ ยี่สิบพระคงเนื้อดินเก่าค่ะ ยี่สิบเอ็ดพระวัดพับพิมพ์ยืนค่ะ ยี่สิบสองเหรียญหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่าค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะ รุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะคะพี่ขา วัดแม่น้ำคูเก่านะคะ เปิดให้พี่ๆสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เหรียญกันภัยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ขา สามร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบสี่จะเป็นสมเด็จเก่าค่ะ โอเคค่ะพี่ขาน้องละพีลงครบทุก ยี่สิบสี่ รายการแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาจ้ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ พี่ขาปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆขา สวัสดีค่ะ